หมอลำทั่วแดน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดนาสีนวลนะคะ อ่า วันนี้จะเป็น
ออกเสียงเพลง
อ่า วันเปิดตลาดครั้งที่สองนะคะ จะมีหมอลำนะคะ เห็นไหมคะเวทีข้างหลัง
ฝากหมอลำเช
เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะพาชมบรรยากาศรอบๆ
โกสินชัย
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะคะ
ขอฝากเอาไว้ในใจ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศค่ะ
ฝากหมอลำเช
แล้วดิฉันก็จะพาชม
โกสิน ขอฝาก
อ่า ร้านค้าต่างๆนะคะ วันนี้เขามีการจัดร้านค้าใหม่นะคะ จากที่ตลาดอยู่ข้างหน้า วันนี้ แม่ค้าก็จะมาจัดเป็นตลาดรอบสนามเลยนะคะรอบบริเวณเลยเป็นรูปตัวยูเดี๋ยวเราจะไปดูกันเราจะไปสำรวจนะคะ
ขอบพระคุณพี่น้องครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับฝากผลงาน ฝากผลงานเพลงจากเมืองครับเด้อ
ว่าวันนี้แม่ค้าชุมชนของเรามาขายอะไรบ้าง
เหล่าครับ
อ่า วันนี้น่าจะเป็นหมอเวทีหมอลำซิ่งนะคะ นี่ อ่า เดี๋ยวดิฉันจะพาเริ่มสำรวจจากทางด้านขวามือก่อนนะคะ
ขอเสียงผู้หญิงมากเมาเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดนี้ก่อน แล้วก็จะรอบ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  อ่า
คุณไอไส้ครับผม
นี่มาทางนี้เลยนะคะ อันนี้ด้านหน้าถนนนะคะ แล้วก็จะเป็นด้านข้าง วันนี้เขาจัดตลาดเป็นรูปตัวยูค่ะ จัดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้เห็นกันทั่วถึง ชอบร้านไหนชอบอาหารประเภทไหนก็จะได้เดินไปซื้อได้สะดวกสบายค่ะ อ่า ตรงหน้าเวทีก็จะเป็นลานโล่งๆ
เรามักผู้หญิงนอกิน
อันนี้ก็คงจะให้คนที่มาฟังหมอลำมาดูหมอลำซิ่งนี่ได้นั่งได้ยืนตามอัธยาศัยนะคะ
เหล้า เมามา ก็มัว
แล้วก็รอบๆสนามก็จะมีเก้าอี้
เสียงกะนัวละว่าเจ้าของ
โต๊ะสีขาวไว้บริการ
ยามเย็นน้องที่นั่ง เมา
นี่ค่ะไว้ให้
ขอโทษเด้อน้องเจ้า
นี่
เมาแล้วมาแน่เด้อตาบา
ตอนนี้คนก็กำลังทยอยมานะคะ
เอ้ย ขอรับว่าท่านร่วมวง
อ่า โต๊ะส่วนมากก็ได้รับการจับจองแล้ว
ดังประสงค์ ในใจอาดังประสงค์
นี่โต๊ะเราอยู่ตรงนี้วันนี้มากับ
ในใจ อาย
พออันมากับน้องเอวา มากับพี่ปอนพี่แป้งนะคะ
ขอบพระคุณครับ
สิงห์ใหญ่ซาวกำลังวอร์มค่ะ
จำได้ดีคนสวยนะน้องคนตาสองแน่เดี๋ยวก็แก้มมาด้วยนั้นเป็นตาเดียว
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไปดูทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ว่าเขาขายอะไร
ใจเขาบอกเดี๋ยวเอาแม่ใจมา
ก๋วยเตี๋ยวหลบซอยค่ะร้านแรกเป็นเตี๋ยวหลบซอย
เห็นแล้วเล่นตั้งแต่เสียงเพลงมันก็เท่งสิ่งเด่นทั้งหมดกันทั้งสิ้น ไรมาให้คนสวยนะ
อันนี้เป็นรสขนม
เราไม่สนให้ให้
อันนี้เป็นต้มเล้งค่ะ ผลไม้ ค่ะ อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ
ก็เห็นหน่อยว่าใจบ่มักน้องหรือบ่มันน้องอยากสายมัน
อันนี้เป็น
ใจเดียวแม่นางคือมักสาวสองสาว
บอนโจส ซ่บเวอร์
ไหนคูปอง
ยายทองซื้ออะไรจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ เยอะแยะค่ะ
เออ อันนี้เป็นร้านเคบับนะคะ โอ้ อันนี้ไมโอชอบนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ น่าสนใจ ค่ะ ขายยังไงคะ
ขายขนมปังค่ะ
อ๋อ อ๋อ สี่สิบกับห้าสิบ อืม เดี๋ยวมาอุดหนุนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ออก้าไก่ทอด อันนี้เรามาถ่ายบ่อยๆ
ก่อนนะคะแล้วค่อย
อันนี้อะไรคะ
เลยจ้ะ
น้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ แก้วละสิบบาทค่ะ
แก้วละสิบบาทเหรอโอ้ย
ค่ะ มาเลยค่ะเอา
เดี๋ยวมาอุดหนุน
เอายังอีก เดี๋ยวใช้เลย
อันนี้เป็นข้าวเหนียวส้มตำ
แป๊บหนึ่งนะจ้า
อันนี้คอหมูย่าง หมูหมู
เอาใส่เอากินนี่มันบอก นะเออใส่นี่ก็ได้
ยำ อันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่
ชีสบอลนะครับ ชีสบอลอร่อยๆนะครับ
อ๋อ แหนมคุกนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกชิ้นนึ่งไม้ห้าบาทค่ะ
อันนี้หมาล่า สวัสดีค่ะ ซื้ออะไรได้อะไร เออ สวัสดีค่ะ คุณยายออนคนสวย แม่ค้าคนสวย
ซอยย่ำกันแม่
จ้า เดี๋ยวถ่ายก่อน เดี๋ยวอุดหนุนอยู่แล้วร้านนี้ไม่พลาดอร่อย อันนี้เป็นยำไก่เวียดนามนะคะ แม่ค้าคนสวย คนมาเชียร์ก็สวยค่ะ
ออกอีกค่ะ ออกอีกครึ่งหนึ่ง
เออ อันนี้เขาขายเซตละสี่สิบบาท ใช่ไหม
จ้า
อืม
แค่นี้นะคะ
หนูอายมาไหมวันนี้ขนมปังปิ้งหนูอายมาไหม
ผู้อายยังไม่มา
เออ ครูเหมียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บาร์บีคิวค่ะ บาร์บีคิว มีหมูมีไก่นะคะ
เออ เอาวันนี้มีหมูมีไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีหมูมีไก่ด้วย
เอ
ไม้ละสิบบาทค่
อ ค่ะ
มีชานมบุฟเฟ่ชานมไข่มุกค่ะ
อืม เดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวถ่ายก่อน <laughs> โอ้ลูกชิ้นต่างๆ นานาสิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับไม้ละสิบบาทนะลูกชิ้นหมู
โอ
แต่ลูกชิ้นปลาไม้ละยี่สิบครับ
้ อ๋อ อืม อืม น่ากิน อันนี้เป็นลูกชิ้นทอด
กินทอดครับ
เออ
ไข่เจียวกุนเชียงก็มี
ค่ะ
ป๊อปคอร์นก็มีครับ
เป็นยังไงหนูวี
สวัสดีค่ะ
ทอดเขียดทอดอะไรไม่มีเหรอวันนี้นะ
ไม่มีจ้า เขียนไม่ออกเลย
อืม เออ วันนี้ขายแต่ลูกชิ้นไอ้อะไรนะไส้กรอกอีสาน
ค่ะใช่ค่ะไส้กรอกอีสาน
อืมสิบบาท
ค่ะ
อืม
ร้อนๆเลยจ้า
รางวัลที่หนึ่งกับมีเด้อจ้ามือนี่ <laughs> ดีค่ะสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ อันนี้ยำเหรอคะ
ค่ะยำ ยำละสิบบาทค่ะ
อ๋อยำรวม
เลือกได้ น้ำส้มไหมคะ
<laughs>
จ้า ข้าวจอกรอบๆค่ะ จ้า
อืม อ้าวพี่ปอน พี่แป้งซื้ออะไรคะ
ขนมจีบค่ะ
อ่า
จีบค่ะจีบ
อ๋อจี
จีบนะคะอาจารย์
บอื ม ค่ะ ขายดีค่ะ
ขายดีขายดี
ค่ะแม่ค้าคนสวยปลาหมึกย่างอร่อยนะ
จ้า
ตัวละสี่สิบเหรอ
จ้า
เออ นี่ อันนี้น้ำ โอ้ ลูกตาลลูกการขายถุงละเท่าไหร่
สามสิบห้าสามถุงร้อยจ้า
โอ้สามถุงร้อย
จ้า
โอ้อันนี้สามสิบห้าสามถุงร้อยจ้าเสื้อผ้ากางเกงยีนก็มีเด้อนี่นะ ทั้งมือหนึ่งมือสองมีเบิด อ้าว อ้าวเรามาดูโซนทางนี้ทีนี้นะ
มาคุ้มกัน
<laughs> ของเล่นเด็กก็มีนะคะ โอ้คิดถึงหลานชายค่ะ น้องไมโอ ชอบไดโนเสาร์ กับอีหยังก่ออันอันอีหยังก่อเขาเอิ้นอีหยังก่อ อันเป็นคืออันนะเครื่องยนต์น่ะนะเขาเอิ้นหยัง
ทรานส์ฟอร์เมอร์
เออ Transformer เพิ่นชอบมีไหมนี่ Transformer ไม่ได้เอามาเหรออุ้ยเด็กผู้ชายเขาชอบนะ เขาชอบอ่ะไดโนเสาร์อ่ะ T-Rex กับ Transformer เด้หลานนั่นจ้าจ้าไอ้พวกรถอันนี้เขาก็ชอบ นี่โอ้ยมีหลายอย่าง ลาบก้อยซอยแซกับมีเด้อ มือก่อนอ่ะ คุณสามีมากับทีมงาน เราไปบอกให้ฟังว่าแซ่บเด้ออ่าเราชมอยู่
รับประกันความแซ่บ
อ่าเข้าเจ้ามาจากงานศพเข้าเจ้าเราว่าแว เข้าเจ้ามาบอกให้ฟังอยู่ว่าแซ่บสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขายน้ำใช่ไหมคะนี่ อุ้ยขายยำเหรอ โอ้ ขอโทษค่ะ ขายกะเพราไข่เจียวสายตาผู้เฒ่าเป็นแนวนี้แหละ อ่าอ่าทางนี้ อืม อันนั้นเป็นอีหยังหน่อย เกาหลีเกาหลีเกาใจอ่า ซูชิ อ่าข้าวเหนียวหมูปิ้งไส้กรอกอีสาน
ราดหรือแยกคะ
อ่า
ราดเลยไหมคะ
อันนี้ห่อหมก
ราดเลย
ห่อหมกย่างนะคะ หมกอีหยังนี่
ครับเป็นหมกห่อหมกเป็นปลายี่สกครับคุณแม่แต่ว่า
อ๋อปลาห่อหมกปลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็โปะหน้าด้วยด้วยปูด้วยทะเลครับผม
อ๋อ อ๋อห้าสิบบาท
ใช่ครับผม
อืม น่ากินดูดี ดูดีมาก
ยังยังกำลังแบบว่า เทศเทศ
อืม อันนี้หมึกย่าง อืมทอดไข่หมึกย่าง อันนี้ลูกชิ้น โอ้ย อุ้ยมาเจอคนสวยดิเห็นไหมนี่โอ้ยลูกศิษย์สวัสดีค่ะ อ้าวสวัสดีคร
วังโบราณลับัเลอ
บสวัสดีครับ อันเดี๋ยวครูนั่งตรงนั้น
ถิ่นกำเนิดลำพญา
นั่งตรงนั้นเด้อเดี๋ยวเอาน้ำแตงโมไปให้เด้อไม่หวานนะ
ตระการตาในจังหวัดของจังหวัดมุกดาหาร
สวัสดีค่ะ
ถิ่นกำเนิดของทีมงานเสียงเคซาว
เอ อ อันนี้ขายแมงบ่ เออ
เลขที่หนึ่งสองเก้าหมู่ที่หนึ่ง ตำบลคำม่วนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร สนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
อ่า
เก้า แปด
หลากหลายนะคะมีทุกอย่างเลยวันนี้แม่ค้าเยอะแยะ
ห้าแปด หก สามสอง แปดเก้า
แม่ค้าเยอะมาก ส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ อ่า อันนี้มีแตงโม ข้าวปุ้นส้มตำข้าวปุ้นมีเบิร์ด สวัสดีค่ะอ๋อมาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอลูก อ่า ซื้ออะไรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ซื้อกับข้าวพาหลานมากินข้าว
เออค่ะค่ะ อ่า อันนี้ปลาหมึกย่าง เอาน้ำแป้งบ่แป้งโตบ่เนี่ย โอเคค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ร้านน้องแป้ง อันนี้หมาล่า อันนี้น้ำ อ้าว ไอศกรีม
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
อ้าวหมอลำกำลังจะเริ่มแล้ว
ขอชูมืออาสุเกตกับพระเดชพระคุณพา พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงหน้าเวทีของทีมงาน สิงห์ใหญ่สาว ในโอกาสนี้เชิญรับท่า ในช่วงแรกครับพบกับ วงสาวขาไฟใจเกินร้อยครับ อันนิพาแดนพร้อมด้วย อาจารย์ตะวันอาดนตรีในช่วงนี้ครับ ครับพ่อค้าแม่ค้าขอเสียงหน่อยครับอยู่ใสเนาะ โอ้ช่วงนี้นะฮะ
อันนี้ทีมคุณพี่ๆมาจากในเมืองนะคะ
กำลังขมังขมิ้นเลยนะฮะบริยุทธ์บริยอนนะครับผมขอบคุณนะครับลูกค้าทุกนวลในวันนี้ครับเป็นตลาดเปิดใหม่ได้พี่น้องเลือกฝากไว้น้ำกันเลยกันครับอ่ะช่วงนี้ครับหนึ่งผลงานการลำครับป้าป๋า
ค่ะมีแต่ ทีมนี้หล่อแล้วก็สวยค่ะ
ขอมาทั้งเสื่อมจิต โอ้ คุณเสื่อมจิตหลายโพดจันขอโทษหลายๆกุหลาบแดงเนาะป๋าเนาะแล้วก็สาว ใส่วัดที่สิบสี่กุมภา กุมภาก็ได้จำต้องเจอใจว่าถึงดอกไม้ละมาให้สยามเกิดต้องตั้งเหลานั่งคุยกัน นับไม่ห่างสแล้ว อยากแลอยากลุกยากลองอยากต้องเป็นผู้สร้างสมและผู้สร้างตะพงเป็นหนึ่งในล้านสเลกตาถึงมีราชีมันมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีก็มีปัญหายังเลย ก็เคยอัวสาว